กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหุ้นอเมริกานะครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดคุยเปรียบเทียบระหว่างหุ้น CRWV หรือ CoreWeave กับหุ้น NBIS หรือ Nebius Group กันครับ ทั้งสองบริษัทนี้เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์สำหรับปัญญาประดิษฐ์โดยเฉพาะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตลาดนี้เนี่ยแข่งขันกันดุเดือดสุดๆเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า สอง เจ้านี้เนี่ยเป็นคู่แข่งตัวฉกาจในตลาด AI Cloud ที่กำลังร้อนแรงสุดๆ ดังนั้นวันนี้เราเลยจะจับทั้งคู่มาขึ้นสังเวียนกันหน่อย มาดูกันแบบหมัดต่อหมัดไปเลย ว่าหุ้นตัวไหนกันแน่ที่มีโอกาสเติบโตสำหรับนักลงทุนมากกว่ากัน เอาละครับ เพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมๆ กันนะครับ เริ่มจากการทำความเข้าใจโมเดลธุรกิจของทั้งคู่กันก่อน จากนั้นเราจะไปแอบส่องงบดุลกัน ดูซิว่าสุขภาพทางการเงินเป็นยังไง แล้วก็จะไปประเมินสมการความเสี่ยงกันต่อ ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการถอดรหัสมูลค่า เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดสำหรับนักลงทุนครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ยักษ์ใหญ่แห่งวงการ AI Cloud CoreWeave หรือ CRWV เนี่ย ต้องบอกว่าเขาเป็นเหมือนไททันด้านขนาดจริง ๆ นะครับ เพราะว่ามีสัญญาในมือหรือที่เราเรียกว่า Backlog เนี่ย มูลค่ามหาศาลถึง สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แถมการเติบโตของรายได้ก็คือ โอ้โห น่าประทับใจมาก ๆ นี่เลยครับคือประเด็นหลักของเรื่องราวในวันนี้เลย เป็นการปะทะกันระหว่างการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ CoreWeave กับกลยุทธ์ที่เน้นความมั่นคงของ Nebius Group เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า แนวทางที่มันต่างกันคนละขั้วแบบนี้ มันส่งผลต่อสุขภาพทางการเงินของพวกเขาอย่างไงบ้าง เอาละครับ จากโมเดลธุรกิจเรามาเจาะลึกกันต่อในเรื่องสุขภาพทางการเงินของทั้งสองบริษัทกันดีกว่า พร้อมกับคำถามสำคัญเลยนะครับว่าไอการเติบโตที่มันดูน่าทึ่งของ CoreWeave เนี่ยเออมันมีต้นทุนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า แล้วมันจะสูงเกินไปไหม และนี่อาจจะเป็นคำตอบแรกครับ ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องขมวดคิ้วเลยสำหรับ CoreWeave ก็คืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่สูงปรี๊ดถึง แปดจุดสี่สาม เท่า คือหนี้สินก้อนมหึมานี้เนี่ยก็ถูกเอาไปใช้เป็นทุนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นั่นเองครับ แต่พอเราหันมาดูที่ Nebius Group เท่านั้นแหละครับ โอ้โห ภาพมันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย คือบริษัทนี้เนี่ยเขาทำธุรกิจแบบแทบจะไม่มีหนี้สินเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เขามีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงกว่ามากๆ ไหลภาระหนี้ก้อนโตของ CoreWeave เนี่ยมันก็เริ่มส่งผลกระทบอย่างหนักแล้วล่ะครับ ลองดูตัวเลขสิครับ แค่ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยปาเข้าไป สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ต่อไตรมาส คือมันกำลังกัดกินกำไรจนแทบไม่เหลือเลย แล้วมันก็ทำให้เส้นทางสู่การทำกำไรของบริษัทเนี่ย มันดูทั้งซับซ้อนแล้วก็ดูห่างไกลออกไปทุกทีๆเลยครับ พอเราเห็นสถานะทางการเงินที่มันต่างกันขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ เอ๊ะ แล้วอะไรในโมเดลธุรกิจที่มันสร้างความแตกต่างขนาดนี้ล่ะ งั้นเรามาเจาะลึกสมการความเสี่ยงกันต่อเลย โดยเฉพาะเรื่องการพึ่งพาลูกค้าของแต่ละบริษัทครับ สไลด์นี้เนี่ยเห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือ CoreWeave พึ่งพาลูกค้าหลักๆ แค่ สอง รายเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง สอง รายนี้รวมกันเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนรายได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือลูกค้ารายใหญ่ที่สุดก็คือ Microsoft เจ้าเดียวเลย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ การที่ต้องพึ่งพาลูกค้าน้อยรายขนาดนี้เนี่ยนะ มันมาพร้อมกับความเสี่ยงก้อนใหญ่ ๆ สาม ข้อเลยครับ ข้อแรกเลยก็คือ บริษัทจะเสียอำนาจในการต่อรองราคาไปเยอะมาก ข้อ สอง คือมันเปราะบางสุดๆ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาขึ้นมา หรือถ้าลูกค้าตัดสินใจไม่ต่อสัญญา และข้อ สาม ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากคือ มีความเสี่ยงที่สินทรัพย์ จี พี ยู ที่ลงทุนไปมหาศาลเนี่ยจะกลายเป็นของตกรุ่นไปเลย ถ้าลูกค้ารายใหญ่เขาเกิดเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีอื่น ในทางกลับกันเลยนะครับ Nebius เขาเลือกเดินคนละเส้นทางเลย ด้วยโมเดลธุรกิจที่กระจายความเสี่ยงออกไป ทั้งในแง่ของลูกค้าเทคโนโลยี แล้วก็พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่หลากหลายกว่า ก็ถึงแม้จะไม่ได้เติบโตแบบหวือหวาเท่า แต่มันก็เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งลุ้นกับลูกค้ารายใดรายหนึ่งเป็นพิเศษด้วย มาถึงหัวข้อที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ valuation หรือมูลค่าหุ้น คือถ้าเรามองกันแบบเผินๆเนี่ย หุ้นของ Nebius อาจจะดูแพงกว่า แต่เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสกันดูครับว่าเอ๊ะราคาที่สูงกว่าเนี่ยมันสมเหตุสมผลจริงหรือเปล่า ดูตารางนี้เปรียบเทียบกันเลยครับ เราจะเห็นตัวชี้วัดมูลค่าที่สำคัญสำคัญ จะเห็นเลยว่าถึงแม้ Nebius จะมีอัตราส่วนราคาต่อยอดขายหรือ price to sales ที่สูงกว่า แต่ว่าเขามีเส้นทางสู่การทำกำไรตามมาตรฐาน GAAP ที่ชัดเจนกว่ามากนะครับ ซึ่งต่างจาก CoreWeave ที่เอ่อยังไม่สามารถทำกำไรได้เลย และนี่แหละครับ คือข้อสรุปสำคัญจากเรื่องมูลค่าเลย สุขภาพทางการเงินที่แข็งแกร่งของ Nebius เนี่ย จากการที่เขาไม่มีหนี้สิน มันทำให้บริษัทมีศักยภาพในการเปลี่ยนรายได้ให้กลายเป็นกำไรได้ดีกว่ามาก ซึ่งเนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้มูลค่าหุ้นที่ดูสูงกว่า มันสมเหตุสมผล เอาละครับ เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราจะรวบรวมทุกประเด็นที่คุยกันมาทั้งหมด เพื่อหาข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดสำหรับนักลงทุนครับ ทีนี้อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย การที่เราจะซื้อหุ้นทั้งสองตัวเลย เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ครับ การทำแบบนั้นเนี่ยมันคือการลงทุนที่ซ้ำซ้อนในตลาดเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่ประเด็นคือหุ้นตัวหนึ่งมันมีความเสี่ยงสูงกว่าอีกตัวแบบเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การกระจายความเสี่ยงเลยครับ แต่มันคือการเพิ่มความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นเข้ามาในพอร์ตของเราซะมากกว่า ดังนั้นบทสรุปสุดท้ายจากการวิเคราะห์ทั้งหมดของเราในวันนี้ก็คือ Nebius นำเสนอโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจกว่า และมีความสมดุลระหว่างความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่ยั่งยืนกว่า ในตลาด เอ ไอ Cloud ที่การแข่งขันสูงมาก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเลยนะครับว่า ในโลกของการลงทุนที่มันหมุนเร็วมากๆ บางครั้งการเติบโตที่มั่นคง ก็อาจจะสำคัญกว่าการเติบโตที่ดูยิ่งใหญ่ก็เป็นได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกา